เนาะทำไมกล้องไม่ติดวะ โย ติดหรือยังติดหรือยัง ติดละ <coughs> ผมรู้สึกว่า Detroit Become Human เนื้อเรื่องแม่งโคตรปัญญาอ่อนเลยเฮีย ยังแม่งโคตรปัญญาอ่อน ไม่ คอนเนอร์เนื้อเรื่องดีเลยแหละผมชอบคอนเนอร์นะ แต่ ผมก็ รู้สึกว่ามันจะมี3ตัวหรือว่ามีมาคัสมีคอนเนอร์แล้วก็ ตัวนี้ชื่ออะไรนะคาร่าปะ ไม่มั่นใจ คาร่าไม่ใช่โอเคคาร่า ใช่ไหมครับ ถ้าเราเรียงจากความปัญญาอ่อนเนี่ย มาคัสเนื้อมาคัสเนี่ยยัดแม่ปัญญาอ่อนอันดับหนึ่ง ส่วน อันดับสองก็คงจะเป็น เนื้อคาร่าเนื้อคาร่าแม่งโคตรปัญญาอ่อนเลยเฮียแม่ง พาเด็กหนีไปเขาเรียกอะไรนะ มัน make sense นะแต่มันก็ปัญญาอ่อนใช้ได้พาเด็กหนี แต่แบบ ต้องเกริ่นอย่างนี้กันแต่ว่า ต้องเล่าเนื้อเรื่องให้ฟังก่อนนะมันถึงจะรู้สึกได้เลยว่าเนื้อเรื่องคาร่าแม่งโคตรปัญญาอ่อน มาคัสมันปัญญาอ่อนด้วยตัวมันเองอยู่แล้ว แต่เกมนี้ชุดแม่งโคตร drip อะแกบอกว่าชุดแม่งโคตรเท่ แต่ว่าคอนเนอร์ คอนเนอร์ เนื้อคอนเนอร์เป็นเรื่องที่เจ๋งที่สุดแล้วในบรรดาทั้ง3ตัวไม่ปัญญาอ่อนด้วย แล้วก็ <laughs> ที่สุดแล้ว แต่มันอาจจะเป็นเรื่อง taste ของผมด้วยแหละแต่ว่าแบบแกป่ะผมชอบนะคนใส่สูทยิงกันนะ แต่แบบ ถ้าเราวัดจากความปัญญาอ่อนนะเนื้อคอนเนอร์นี่แม่งปัญญาอ่อนน้อยที่สุดแล้ว แต่ว่าโดยรวมในเรื่องเกมนี้แม่งโคตรปัญญาอ่อนคอหลักของเนื้อเรื่องก็ปัญญาอ่อน ยังไม่ใครคิดว่า แต่แบบ เฮ้ยทำไมกล้องมันไม่ติดวะ กล้องแม่งดับอีกแล้ว ใช่ป่ะ เฮ้ยกูเอาไว้อย่างงี้ก็ได้นี่หว่าถูกป่ะ เนื้อเรื่องของ มาคัสไม่พล็อตเรื่องของ Detroit Become Human แม่งปัญญาอ่อนบอกว่า แบบระดับเด็กเขียนอะแกป่ะแบบว่า เอ่อ อ่ะอธิบายในเรื่องเกมโดยรวมก็คือมันจะเป็น3ทางแยกไป คร่าวๆแล้วกันฉากจบก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ว่า มาคัสเนี่ยก็จะเป็นแบบ นึกภาพว่าในอนาคตสัก10-20 ปีที่แบบ โลกมนุษย์มันก็ยังคล้ายๆทุกวันนี้อ่ะแต่แบบเก็ตปะแบบว่า มนุษย์เราเนี่ยสร้าง Android บอกว่าเขาเรียกอะไรดีบอกว่า สร้างหุ่นยนต์ขึ้นมาเพื่อที่จะ จะเรียกว่ารับใช้เหรอก็ใช่นะก็รับใช้ เพื่อจะรับใช้เราซึ่ง ไม่ผิดเลยเว้ยแกว่า สร้างหุ่นยนต์ขึ้นมาเพื่อที่จะทำหน้าที่แทนเราใช่ไหม โคตรพ่อโคตรแม่ make sense เหมือนกับ AI ทุกวันนี้ถูกไหมก็มันก็ถูกสร้างมาเพื่อทำ หน้าที่แทนเราถูกปะ ในบางหน้าที่แทนที่เราจะไปนั่งหาเองว่า research เองแล้วก็ให้แม่ง research ให้เรา แล้วก็พิมพ์มาเลยถูกปะ ปุ๊บเนี่ยแต่ว่าเขาเรียกว่ายังไงดี มาคัสเนี่ยเป็น เหมือนกับ เขาเรียกอะไรดีเป็น AI ที่มัน sentient ขึ้นมาบอกว่า เขาเรียกว่ายังไงดี ปกติ AI เนี่ยต้องรอคำสั่งมนุษย์ถูกไหม แต่ว่านี่แม่ง sentient แล้วแม่งก็จะเหมือนแบบ นึกภาพคล้ายๆกับไวรัสแล้วกันเป็น เหมือนไวรัสใน AI ที่แบบ เอ้ยกูฟรีเว้ยกูจะไม่รับใช้มนุษย์ละกู แบบ ปลดปล่อย AI ทั่วโลก Android ทั่วโลก จากการทำงาน เราใช้มนุษย์แล้วก็เป็นพลเมือง อีกแบบไปซึ่ง อันนั้นคือเนื้อเรื่องมาคัสก็คือมาคัสเนี่ย เนื้อเรื่องมันคือมาคัสต้องปลดปล่อย แล้วก็เหมือนแบบเรียกร้องสิทธิ Android เก็ตว่าบอกว่าแบบ ให้มีสิทธิเท่าพลเมืองอะ <laughs> อะไรทำนองนั้นมั้ง ก็คือแบบ Android จะไม่รับใช้มนุษย์อีกแล้ว ซึ่ง เนื้อมันโคตรปัญญาอ่อนเก็ตป่ะบอกว่า โอ้ยเห็นปากกูไหมเนี่ยใช่ไหม โคตรปัญญาอ่อนลองคิดดูลองคิดดูวันหนึ่งมึงซื้อ คอมพิวเตอร์เครื่องนี้ก็ได้ <laughs> สมมติคอมพิวเตอร์เครื่อง เนี้ย เครื่องเนี้ย ใช่ป่ะ วันหนึ่งผมเล่นคอมพิวเตอร์อยู่ แล้วแบบเออไอ้เหี้ยกู ไม่ไหวกับมึงว่ากูไม่รับใช้มึงว่า ไอ้สัตว์ แล้วก็หนีไปเลย แล้วก็เรียกร้อง สิทธิให้คอมพิวเตอร์เครื่องเนี้ย เครื่องนี้ มีสิทธิเป็นพลเมืองเท่ากับผม ไม่ make sense ถูกป่ะบอกว่า เออเรียกว่ายังไงดีล่ะ มันแค่ไม่ make sense อะบอกว่า คุณ ซื้อเตารีดตู้เย็น เตาแก๊สมาแล้ววันหนึ่งแบบเฮ้ยกูอยากเป็นอิสระวะ แล้วก็หนีไปเลยแบบอะไรวะไอ้เหี้ยมึงบ้าปะวะ คือ ประเด็นอะ Android มันไม่ใช่เขาเรียกว่ายังไงนะ เราไม่ได้จับสัตว์มาเป็นทาสด้วยถูกป่ะ มันคือเครื่องมือ มันคือสิ่งที่เรา invent สิ่งที่มนุษย์ในเกมอะนะ invent แล้วก็คิดค้นเป็นเขาเรียกว่าเทคโนโลยีนวัตกรรมเหมือน ChatGPT อ่ะเออ ใช่ไหมขึ้นมาเพื่อที่จะให้มัน ทำงานแทนเรา แล้ววันนี้แม่งเอ้ยกูไม่อยากทำงานแล้วกูฟรีแล้วกูแบบ กูก็มีแบบ จิตใจอะไรเงี้ย get ปะ แม่งโคตรปัญญาอ่อนเลยเว้ยบอกว่า มันแค่ไม่ make sense อะว่าแบบ <laughs> ไอ้เหี้ยมึงบ้าเปล่ามึงซื้อเตารีดมาแล้วเตารีดมึงแบบ อยาก break free อะแล้วก็แบบหายไปเลย แม่งบ้าไอ้เหี้ย get ปะ ไอ้เหี้ยใช้ได้จริงเด้อ เออชื่ออะไรนะเนื้อเรื่องมาคัสก็เลยเป็นเนื้อเรื่องที่ เออ ใช้ได้มาคัสเขียนด้วยตัวเคซะด้วย ใช่ไหม เอางี้แล้วกัน ใช่ไหม เนี่ยแล้วประเด็นคือแม่งเบรกเข้าไปในร้านขาย Android เพื่อที่จะแบบไปฟรีเพื่อนๆอะไรเงี้ย get ปะ ซึ่งการกระทำแบบนี้ผมเรียกว่าก่อการร้ายวะ มันคือเขาเรียกอะไรทำลายแล้วมันก็เป็นทรัพย์สินนะถูกไหมบอกว่า เหมือนมันจะมีฉากเดินขบวนอยู่ด้วยนี่ใช่ไหม มัน borderline ก่อการร้ายละแล้วก็นี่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  ไอเฮียน่ะก่อการร้าย <laughs> ก็คือฉากนี้คือฉากที่บุกเข้าไปในสถานีโทรทัศน์เพื่อที่จะแบบ ไป ฉายหน้าตัวเองทางทีวีแล้วบอกเอ้ยกู Android นะเว้ยกูแบบ กูอยากจะ be free อ่ะ get ป่ะ Android ก็มีหัวใจอะ ทั้งที่จริงๆ Android เนี่ย คุณค่าของมันพอๆกับเตารีดคือมันเป็นเครื่องมือที่ทำงานแทนเรา ถูกป่ะ นี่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 ไอเฮียน่ะก่อการร้าย เท่ากับว่า รัฐบาลไม่ผิดเลยเว้ยที่จะ เขาเรียกว่าอะไรดี เดี๋ยวดูฉากต่อๆไปก่อนแล้วกัน อันนี้ก็คือ ฉากเดินขบวน โดยทางทฤษฎีแล้วเนี่ย ต่อให้เราเดินแบบสันติแค่ไหน แบบ โดยทางที่ผมคิดนะ ต่อให้ ไอแอนดรอยเนี่ยจะเดินขบวนอย่างสันติแค่ไหนเนี่ย ที่ทหารยิงมาทหารไม่ผิดนะเว้ย เพราะว่าเย็ดแม่นี่มันคือกลุ่มก่อการร้ายอะ get ปะ มันคือนั่นแหละกลุ่มก่อการร้ายแล้วตอนท้ายมาในนี่ด้วย อันนี้ก็คือกลุ่มก่อการร้ายนั่นแหละ ใช่ไหม เหมือนมันจะเรียกร้องไอ้นี่เลยเนี่ยบอกว่าเขาเรียกว่าไงวะ เฮ้ย มันจะมีตอนจบที่แบบเป็นแบบ ปลดแอกอะ get ปะแบบปลดปล่อย นี่นี่ใช่ใช่ ซึ่งปัญญาอ่อนกูพูดเลยบอกว่าเนื้อเรื่องแม่งไม่ make sense เลย get ปะ ตู้เย็น be free แล้วก็ตู้เย็นตั้งประเทศของตัวเองทั้งที่จริงๆอ่ะคือมนุษย์ทำตู้เย็นมาถูกป่ะเพื่อให้ทำงานแทนเราเว้ยแล้ววันหนึ่งแม่ง sentient ขึ้นมาแล้วก็แบบ ไม่ กูไม่อยากทำงานแล้วกู get ปะมันแค่ไม่ make sense แล้วมันเออ get ปะ แบบมันเอออะเนื้อมันเออมาก อันนี้คือเอออันดับหนึ่ง อันดับสองก็คือคาร่าคาร่านี่เอออันดับสอง ทำไมคาร่าถึงเอออันดับสอง ทำไมคาร่าถึงเออเป็นอันดับสอง เรื่องของคาร่าก็คือ มีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยลูกตายเมียตายมั้งรู้สึกว่า แล้วก็ เท่าที่จำได้เหมือนจะลูกตายเมียตายแล้วก็เขาเรียกว่ายังไงดี ซื้อหุ่นยนต์เด็กมาเลี้ยงแทนลูกอะ get ปะมันเป็นหุ่นยนต์นะเว้ยไอเด็กอะ แล้วก็คาร่าก็เป็นหุ่นยนต์แบบแม่บ้าน get ปะ แบบหุ่นยนต์ maid อะ เจนนิเฟอร์ลอเรนซ์เหรอ เจนนิเฟอร์ลอเรนซ์หน้าตาเป็นยังไง ก็ มันก็คงคล้ายแหละมั้ง แต่คาร่าสวยนะคาร่าคาร่าสวย แต่ว่าคาร่าเนื้อเรื่องนี่เออก็คือโอเค มันจะมีจำชื่อเด็กไม่ได้แล้ว มันจะมีเขาเรียกว่าอะไร Free to use ปะวะ อ่ะก็คง free to use อะ เด็กมันชื่ออะไรวะอลิสใช่อลิส คืองี้ คาร่าเนี่ย เนื้อเรื่องก็คืออลิสเนี่ยจริงๆมันเป็น Android นะ มันเป็นหุ่นยนต์ Android ใช่ไหม คาร่าก็รู้ว่ามันเป็นหุ่นยนต์ รู้มาตลอด get ปะแต่ก็ pretend ว่า มันเป็นเขาเรียกว่ายังไงนะ เป็นเด็กแบบ normal เด็กอะมนุษย์อะ ใช่ปะ ปุ๊บซึ่งถามว่า เรื่องมันเริ่มจากตอนที่ วันหนึ่ง ท็อตแม่งโมโหมากท็อตก็คือไอ ขี้เมาที่ ซื้อ Android สองตัวนี้มา get ปะ ปุ๊บ วันหนึ่งท็อตแม่งโมโหจำไม่ได้ว่าโมโหอะไรใช่ไหม โอ้เชี่ยเพลงแม่งสุดยอด ใช่ไหม คาร่าก็เลยเหมือน break free แล้วก็พาอลิสหนีไปเราเลือกได้ว่าเราจะยิงท็อตหรือไม่ยิงแต่ว่า รู้สึกว่า ส่วนใหญ่ก็ยิงมั้งรู้สึกว่าตอนผมเล่นผมก็ยิงนะ หารูปที่เดี๋ยวนะ อ่า <laughs> หารูปที่มันไอ้นี่ ขึ้นมาก่อน รูปนี้แล้วกัน รูปนี้แล้ว จับไปใช่ไหม ซึ่งทอนเนี่ยมีปัญหาในการchild abuse มากๆก็คือตีลูกตีเมียซึ่งลูกเมียก็ไม่อยู่ให้ตีแล้วแกปะ ก็เลยซื้อ Android เด็กมาเลี้ยงใช่ไหมแล้วก็ตี Android ก็คือตีลูกตีอลิสอะบอกว่า แกปะตีอลิสแบบ ซึ่งถามว่าผิดไหม มันอาจจะผิดกว่าตีเตารีดนิดนึงแต่มันก็ไม่ได้ผิดเท่าตีเด็กแกปะ แบบ <laughs> ไม่ไม่ใช่ตีแบบนั้นสิ มันอาจจะผิด มันอาจจะดูผิด กว่าการต่อยเตารีดนิดนึง แต่ว่า มันไม่ผิดเท่าต่อยเด็กจริงๆต่อยลูกตัวเองแน่ๆใช่ไหม ถามว่ามัน justify ได้ไหมผมว่ามัน justify ได้นะบอกว่า นึกภาพ คือมึงซื้อ <laughs> Android ไปแล้วมึงจะใช้มันเหมือนแบบ กระสอบทราย <laughs> ในแบบยิมมวยก็ได้อะคือมึงซื้อมาแล้วอะ get ปะ ซึ่งนั่นแหละคาร่านี่ก็รู้สึกว่าจะโดนเหมือนกัน แต่ว่าเหมือนว่าตอนต้นเกมจะเอาไปส่งซ่อมแล้วก็กลับมาใช่ไหม ปุ๊บ ใช่ไหมแล้วอลิสเนี่ยก็โดนเหมือนกัน ก็โดนเป็นกระสอบทรายอยู่ในบ้านของท็อดใช่ไหมแต่ว่าถามว่าท็อดผิดไหม ท็อดก็ผิดที่ คือก็ผิดที่ต่อยเด็กอะนะ แต่หมายถึงว่ามันก็เป็น android ป่าวะมันก็คือแบบ จาก normal เตารีดอะกลายเป็นเตารีดอันเล็กอะ get ป่ะ มันผิดที่ต่อยอะมันไม่ได้ผิดที่ต่อยเด็ก มันผิดที่ต่อยอะไรที่หน้าเหมือนเด็กเฉยๆ และดูเหมือนเด็กอะ get ป่ะ เหมือนกับว่า เหมือนเราเตะหมา เตะหมามันผิด แต่ว่าเราก็เลยไป เตะ เขาเรียกอะไรวะ ตุ๊กตาหมาแทน ซึ่ง มันเป็นการกระทำที่แย่ใช่ไหม จากภายนอก เพราะว่าเราเตะอะไรที่มันดูเหมือนหมา get ปะ อะไรทำนองนั้น แต่ถามว่าท็อตผิดมากขนาดนั้นไหมก็ไม่ เพราะว่า มันก็เป็น android บอกว่าไอ้เชี่ยมึงก็ซื้อมาแล้วแม่งจ่ายค่าซ่อมเองด้วยนะ ประเทศแม่ง คือแบบ ใช่ไหมปุ๊บก็เลยสองคนนี้ก็เลยต้อง